สวัสดีครับ AIS PLAY และ T-Sport เจ็ด นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้เป็น เกมนัดสุดท้ายครับของสัปดาห์ที่ สิบเก้า ครับเป็นคู่ระหว่างแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับพบกับห้องเย็นท่าข้าม เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นะครับแบล็คเพิร์ลครับในชุดสีดำนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา บอลมาอยู่ที่เวนเดลมีโอกาสล็อกเข้าขวาแล้วจะได้ยิงหรือไม่ไม่ได้จังหวะแรกครับเปิดย้อนหลังมาครับโอ้โหเจตนาของเจ้าตัวนั้นจะให้กับทางอัศดาวุฒินะครับห้องเย็นก็ส่งเอา อาทิพงษ์มุ่นพลายลงมาแล้วนะครับลงมาแทนศิกสกะลูกนี้โอกาสหลุดเข้ามายิงกับเวนเดลและได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับห้องเย็นท่าข้ามครับจากเวนเดลเมนเดสโอ้โหภาพตัดกลับมานี่เจ้าตัวยิงเข้าไปแล้วครับ
โอ้สองดาบแล้วครับลูกนี้ของเวนเดลเข้าไม่ถึงนะครับดูครับแล้วซ้ำดาบนี่ครับซ้ำดาบสอง วางมานี่น้ำหนักมันพอดีพอดีเลยล่ะครับยิงครั้งแรกติดเซฟแล้วล่ะครับแต่ว่าครั้งที่สองนี่ก็รับไม่ได้แล้วครับทางไพรัต หนึ่งต่อศูนย์ครับห้องเย็นท่าข้ามขึ้นนำแล้วครับนาทีที่สี่จากเวนเดลเมนเดส
ต้องชมเลยครับจังหวะนี้ของผู้เล่นห้องเย็นที่ฉวยโอกาสครับ วางยาวมาให้กับทางเวนเดลนี่ครับเปิดเข้ามาครับเดเน่เอาแล้วได้ประตูตีเสมอครับ เนี่ยครับเป็นจังหวะผิดพลาดของไกรมาศศิลพันธ์ครับผู้รักษาประตูของห้องเย็นนี่ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ ปัดบอลออกมาไม่ได้ครับ
ไปดูอีกครั้งครับจังหวะนี่แหละครับโอ้โหจังหวะรับเหมือนจะ รับหลุดไปเองแหละครับซองมันแตกครับตรงนี้ของทางไกลมาก มารีเซ็ตกันใหม่ละครับเกมคู่นี้
ศิวกรนะครับข้ามหลอกให้กับพานุพงศ์ครับเปิดต่อให้ธนาทิพย์ยิงเลยจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ วางยาวขึ้นหน้ามาครับไกรมาศ แม่ก็ยังไปติดการหม่งสกัดของพานุพงศ์นะครับ อัศดาวุฒิพลิกได้สวยและยิงลูกนี้ได้ประตู สองหนึ่ง ครับห้องเย็นท่าข้ามครับจากอัศดาวุฒิแจ้งคดโอ้โหสวยจริงๆและดูเหมือนบอลจะลอดขาทางไพรัตน์ พระอบหน้าเข้าไปนะครับ
เกมที่แล้วก็ทำประตูให้กับทีมได้นะครับดูจังหวะพลิกครับแล้วซ้ายโอ้โหสอง สองช่องเลยครับบอลลอดใต้ขานี้นี่ก่อนแล้วมาลอดทางไพรัตน์ด้วยลูกนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับไพรัตน์ภานุพงศ์ให้มาเนเน่ให้เร็วธนาทิพย์พลิกเข้าขวายิงลูกนี้ไม่ผ่านไกลมากครับช็อตนี้
ยังเล่นต่อได้นะครับโอ้แต่ผู้ตัดสินให้ฟาวล์กับทางจีรศิลป์ครับโอ้โห
โดน ใบเหลืองไปด้วยแล้วครับทางอธิพงษ์มุ่นพลายยกเท้าสูงแล้วครับลูกนี้ นี่ครับมีเตะหนีแล้วโอ้โหเตะยอดหน้าของทางจิรศิลป์เลยแล้วครับตรงนี้แต่ว่าเจ้าตัวเข้ามาขอโทษนะครับ
โอ้โห ยืนขวางไว้อยู่สองคนครับกำแพงของแบ็คเพิร์ล หลอกจริงแล้วได้ประตูเลยครับโอ้โห จังหวะนี้เดี๋ยวต้องดูว่าโดนใครครับในจังหวะสุดท้ายครับประตูของห้องเย็นท่าข้าม ทิ้งห่างเป็นสามต่อหนึ่งแล้วครับ
ดูว่าเหมือนจะฉลับทางซิสกะหรือเปล่านะครับที่สกิดเปลี่ยนทาง นี่แหละครับเป็นซิสกะแล้วครับ เปิดมาของเวนเดลนี่ครับหัวเข่านะครับสกิดบอลเปลี่ยนทางเข้าไป
ลูคัสจะเปิดให้กับใครครับให้มาที่เนเน่ โอ้โหนี่แหละครับโอ้โหจังหวะนี้แหละฟาวฟาวแน่นอนครับ เจอหวดล่วงไปเลยครับแล้วรับใบเหลืองไปด้วยครับเนเน่
เป็นพานุพงศ์นะครับ
นี่ครับแล้วก็ได้จุดโทษจุดที่สองไปเลยครับทางห้องเย็น
เท้าหนักมากๆแล้วครับ
อันตูเนสวิ่งเข้าไปซัดลูกนี้ครับแหมยิงเข้าไปก็เป็นประตูที่สี่ครับให้กับ ห้องเย็นท่าข้ามครับเป็นจุดโทษจุดที่สองจากฝีเท้าของเคลตันอันตูเนสนะครับ
ตัวทีเด็ดเรื่องของการยิงไกลแล้วสังหารจุดโทษอยู่แล้วนะครับเคตันอันตูเนส ไป พุ่งมาตรงกลางนะครับทางภาคิยะแล้วอันตูเนสก็ยิงเบียดตัวภาคิยะเสียบเสาเข้าไป วันนี้เกมโต้กลับนี่ น่ากลัวมากครับห้องเย็นท่าข้ามขึ้นมานี่แทบจะได้จบเกือบทุกครั้งเลย มาอีกครั้งซ้ายลูกนี้ห้าประตูต่อหนึ่งสกอร์ไหลแล้วล่ะครับในช่วงท้ายครึ่งแรก
เด็ดขาดจริงๆจังหวะเท้าซ้ายของเขาล้มตัวลงไปแล้วด้วยนะครับ
เนี่ยลากหนีทางวีรศักดิ์มาได้นะครับแล้วก็กดลูกนี้ยิงได้ดีมากครับบอลเรียดแล้วเสียบมุมเลย
ผู้ตัดสินก็ เป่าจบครึ่งแรกไปนะครับเป็นห้องเย็นท่าข้ามที่ออกนำนะครับทางแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดอยู่ โอ้โหออกมาดักลูกนี้เจ็บไปเลยครับทางไพรัต และรับใบเหลืองไปครับอธิพงศ์
อ้าวแล้วเป็นใบเหลืองที่สองด้วยมั้งครับเนี่ย ทางอธิพงษ์มุ่นพลายนะครับพอโดนใบเหลืองไปแล้วละครับในครึ่งแรก นี่ครับจังหวะห้าสิบห้าสิบ เหมือน จะโดนบอลก่อนแล้วนี่แหละครับใบเหลืองที่สอง
โอ้โหนี่แหละครับ เอาครับเป็นต่อในเรื่องของตัวผู้เล่นครับตอนนี้แบล็คเพิร์ล ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับ วีลาศักดิ์เปิดเข้าตรงกลางให้กับชนาธิปดีดออกมาให้กับลูคัสซัดลูกนี้ก็ยังไปติดขาของไกรมาศ เน่เน่จ่ายต่อขึ้นหน้ามามีโอกาสแล้วก็ทำจนได้ครับเป็นประตูของลูคัสโบเอล่าครับ ยิงจ่อๆเข้าไปนะครับโอ้โหกว่าจะผ่านมือไกลมากนี่ มันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆครับ
เนี่ยครับตกมาเสาสองแล้วครับลูกนี้ตามสูตรก็ไม่พลาดแล้วครับแบบนี้ชาร์จจ่อๆของทางลูคัสบูเอรา
แต่ที่สำคัญของพวกเขาคือห้ามเสียบอลเด็ดขาดลูกนี้มีโอกาสได้ยิงครับแต่ยังไม่ได้ครับ ก็ยังไปติดไกลมากอีกแล้วเลยครับ
ดูอีกครั้งครับยิงอัดเข้ามาของ เนเน่นะครับนี่เปลี่ยนทางแล้วนะแต่ว่าโอ้โหไกลมากวันนี้ยืนตำแหน่งได้ดีด้วยนะครับ
ธนาทิพย์ซัดด้วยซ้ายก็ยังไปติดปลายมือของไกรมาศ ลูคัสโบเอล่าออกไปทางด้านข้างครับที่เนี่ยเนี่ยมีโอกาสยิงลูกนี้ได้หรือไม่ยังไม่ได้ประตูครับลูกยิงของธนาทิพย์
วันนี้เหนียวจริงๆครับไกลมากจ่ายตรงกลางนี่โล่งๆแล้วล่ะครับ ทลายแนวรับมาได้แล้วแล้วนี่แหละครับจังหวะบอลมันกำลังจะลอดใต้ขานี่เกณนั่งทับไปเลยนะครับบอลไม่ผ่านครับตรงนี้ของทางไกลมาก
ลูคัสโบเอล่าครับ ปาดมาให้กับธนวัฒน์จ่ายตรงๆเลยครับแหมก็ยังไปตรงตัวไกลมากแล้วเตะยาวขึ้นมาแล้วแม่นด้วยมีโอกาสได้จบลูกนี้ยังไม่ผ่านทางธนวัฒน์นะครับ ลูกยิงของเทอศักดิ์
ให้ดูอีกครั้งครับ โอ้นี่ได้โชว์เซฟเลยครับจังหวะของทางธนวัฒน์
กลายเป็นฝั่งที่ เป็นฝ่ายที่ได้ครองบอลบ้างนะครับห้องเย็น ตัดมาได้ครับสิทธิชัยจ่ายทะลุมีโอกาสแล้วครับโอ้โหแล้วก็ทำได้ครับ ประตูที่สองของอัศดาวุฒิ ลูกนี้ถือว่าดีหลักการดีใจที่ยียวนกวนประสาทเหลือเกินครับประตูที่หกครับของห้องเย็นท่าข้ามทิ้งห่างเป็นหกต่อสองครับ
เนี่ยเด็ดขาดมากครับจังหวะจบสกอร์ของอัศดาวุฒิแจ้งคด ตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะครับขึ้นมาแต่ละครั้งนี่เป็นนักเตะที่ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่ทำให้ทีมนั้นขยับหนีห่างเป็นหกประตูต่อสองแล้วครับ
อันตุนเนสไปเล่นในเขตโทษแบบนี้ต้องระวังครับผู้ตัดสินเป่าครับ โอ้โหนี่ครับให้ใบเหลืองกับทางอันซูเนสและให้จุดโทษนะครับธนาทิพย์วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ครับได้ประตูครับเป็นประตูที่สามของแบล็คเพิร์ลครับไล่มาเป็นสามต่อหกครับ
ประตูที่สิบสี่ของเขาครับฤดูกาลนี้ดูอีกครั้งครับ เต็มข้อลูกนี้เสียบใต้คานยิงตรงกลางเลยนะครับ แต่ว่าอาศัยความหนักหน่วงไกลมากนี่อ่านแล้วครับอ่านไปอีกทาง
ก็จบเกมครับเป็น ชัยชนะของห้องเย็นท่าข้ามนะครับ ที่มีเหนือแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับหกประตูต่อสามนะครับ